ตู้นะครับกับ เตาย่างไร้ควัน2ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้ก่อนอันดับแรกถ้าเราจะลองเทสตัวนี้เราได้ทำการใส่น้ำเข้าไป ในกล่องแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นนึ่งไอน้ำเนาะ ใส่น้ำปุ๊บน้ำมันก็จะ เข้ามาอยู่ในนี้เองนะครับเขาจะไหลเข้ามาเองเราก็เอาแค่พอให้ ท่วมตัวที่จะทำความร้อนของเรานะครับ ก็ อันนี้ตัวนี้ ถอดก็ได้จะใส่ก็ได้นะครับจะเป็นตัวเปิดไฟนะครับ กดก็จะขึ้นไฟตรงนี้ ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะขึ้นไฟสีเขียวให้เลย ระบบไฟเข้าเครื่องปกตินะครับ เราไฟสีส้มจะขึ้นตอนที่เราปรับอุณหภูมิ เริ่มตั้งแต่30องศาเลย เขาก็จะแสดงสถานะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตั้งไว้ประมาณ40องศา จริงๆในตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีฝาครอบให้นะครับแต่ว่าเราอยากให้คุณลูกค้าเห็น การทำงานของเครื่องก่อนนะครับ ก็ตอนนี้สังเกตได้ว่าเขาก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่มากับเครื่องนะครับก็จะเป็นชั้นแล้วเขาก็จะมีเสาให้ก่อน เราก็ใส่เสา ใส่ ประกอบชั้นวางนะครับ ก็จะมาเป็นเซตให้ ก็จะเป็นชั้นๆให้นะครับ1 2 3 4 5 ชิ้นนะครับ โอเคต่อไประหว่างรอตู้นึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเตาย่างกันก่อน เตาย่างอันนี้เขาก็มีมาให้นะครับตัวละ1ชิ้น ตัวนี้เดี๋ยวเราจะขอเทสเป็น อาจจะปรับอุณหภูมิไม่มากนะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องเขากำลังไฟ 6,000 วัตต์ ตัว ปลั๊กพ่วงของเราไม่ถึงนะครับแต่ว่าสามารถเปิดได้ โอเคเดี๋ยวเราลองเทสทีละหัวนะครับ พอเราเสียบไฟสีแดงขึ้นนะครับถ้าเราปรับอุณหภูมิปุ๊บไฟสีเขียวจะขึ้นอันนี้ระบบไฟปกตินะครับ ต่อไป1ตัวก็จะมี2ข้างนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือก ความร้อนได้